เข้ามาแล้วนะครับ ใครที่หา commuter หน้ายาวอยู่ คันนี้เลยสีขาวปี 24 เกียร์ออโต้ประวัติศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์นะ ใครที่หาอยู่รีบดูรีบจับจองเลย ส่วนรายละเอียดตัวรถราคาค่างวด คันนี้จะเป็นยังไงรายละเอียดอยู่ในคลิปนี้แล้วครับ สวัสดีครับ FC เพชรยนต์นะครับผมโอ๊ตเพชรยนต์คนดีคนเดิมกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมคลิปนี้นะครับพามาดูรถครอบครัว 10 ที่นั่งนะวันนี้พามาดูรถตู้กันบ้างนะครับใครที่หารถตู้ไว้ใช้งานนะไว้ใช้ส่วนตัวหรือไปประกอบธุรกิจนะครับตอนนี้ทางเพชรยนต์ของเรามีรถตู้เข้ามาเพิ่มเติมอีก1คันนะคันนี้เป็นตัว commuter 2.8 ปี 2024 เป็นตัวเครื่องยนต์ยูโร 5 นะครับคันนี้ รถแบบไมล์10 โลเลย หลัก 10 โลนะปี 2024 เลยใหม่ทุกจุดเพราะว่าคันนี้สภาพป้ายแดงเลยนะเปิดราคาอยู่ที่ 1,369,000 บาทนะสำหรับคันนี้นะครับนี่ยังป้ายแดงอยู่เลยรถมาจากศูนย์เลยนะครับใครที่หาอยู่นะ ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับก่อนที่รถจะไม่อยู่นะสภาพแบบกิฟเดี๋ยววันนี้จะพามาดูเลยว่าอันเนี้ยมันเดิมยังไงนะครับแต่บอกเลยว่าได้รถใหม่ไปใช้แน่นอนนะครับใครที่หาอยู่นะคันนี้เป็นตัวเบาะสี่แถวเบาะเดิม นะครับตัวหน้ายาว นะคันนี้ตลาดกำลังต้องการนะครับเอาไปแบบว่าไปทำทัวร์เนาะไปใช้ส่วนตัวอะไรเงี้ยสำหรับลูกค้าที่แบบครอบครัวใหญ่ นะนี่ นะตัวรุ่น 2.8 นะครับอันนี้คือหน้าเดิมแน่นอนไม่มีการใช้งานมาเลยนะครับคือโคมไฟยังใสกิ๊กเลย รอยพวกสะเก็ดหินเม็ดหินอะไรพวกนี้ไม่มีนะกระจงกระจังพวกนี้จะตกแต่งเป็นโครเมียมหมดนะครับเนี่ยริ้วรอยไม่มีเพราะรถไม่เคยใช้ นะไม่เคยแบบล้อไปถึงพื้นเลยนะครับอันนี้เอาขึ้นแบบว่ารถเทรลเลอร์มาเลยนะ อันนี้เอาขึ้นเทรลเลอร์มาเลยนะตอนเราเอาส่งมาที่เรานะครับรถสวยจริง นะครับเดี๋ยวผมเปิดฝาโปร่งด้านหน้าให้ดูดีกว่านะให้ดูความเดิมของคันนี้ นะครับ นะเดี๋ยวให้ดูความเดิมนะว่าสภาพเดิมๆเป็นยังไงเผื่อลูกค้าบางท่านอาจจะแบบว่ายังไม่ทราบว่าเอ้ยเดิมๆมันเป็นอย่างนี้เหรอไขข้อสงสัยเลยลูกค้าบางท่านถามผมว่าน้อง รถเดิมโรงงานทำไมมันเป็นแบบนี้เนี่ยให้ดูก่อนเลยนี่คือสภาพออกมาจากโรงงาน เขาพ่นแบบนี้เลย นะอันนี้คือให้เห็นรายละเอียดเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับนะสภาพตามนี้เลยหัวนงหัวน็อตนะครับ มาแบบนี้เลย ตัวคานหม้อน้ำ นะครับหัวน็อตทุกจุดเดิมหมดแผ่นเพจจะอยู่บริเวณฝั่งหน้าซ้าย นะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะคันนี้เครื่องยนต์ดีเซล 2.8 163 แรงม้านะครับแล้วก็คันนี้เป็นเครื่องยนต์ D4D นะครับเนี่ยเดิมทุกจุดนะครับรถไม่ได้แบบผ่านการใช้งานผ่านวิ่งมาเลยนะครับอันนี้คือเดิมๆเลยนะนี่ให้ดูแบบนี้เลย นะครับรีบติดต่อเข้ามา ทีนี้มาดูรายละเอียดของตัวรถว่าคันนี้ได้อะไรมาบ้างนะครับคันนี้ได้ล้อขอบ 16 นะครับจะเป็นตัวล้อกระทะฝาครอบนะครับยางที่ให้มาเป็นยางของโยโกฮาม่า นะจะเป็น 2 2 3 5 6 5 R16 นะครับคือยางปี 24 ดอกยางยังเต็มนะครับรถไม่ได้ใช้นะแล้วก็ซุ้มล้ออันนี้คือสภาพเนี้ยบตามนี้เลยรถไม่เคยวิ่งนะครับตัวรุ่นนี้ก็ประตูของเขานะเผื่อใครยังไม่ทราบนะครับประตูเขาจะบานใหญ่มาก อารมณ์เหมือนกึ่งเหมือนรถ อารมณ์เหมือนคล้ายๆรถบรรทุกนะครับบานใหญ่แบบนี้เลย นะแล้วก็กระจกก็จะมี2ส่วนนะครับจะเป็นกระจกมองด้านหลังปกติแล้วก็มองมุมอับด้านล่างนะครับมีมาให้มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมานะครับมือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถ นะครับ ส่วนด้านในคันนี้นะครับคือสภาพใหม่มากนะพลาสติกห่อหุ้มยังหุ้มอยู่เลยนะเกียร์ออโต้แล้วก็คันนี้มันเป็นพวงมาลัย multifunction มานะครับเนี่ยพวกพลาสติก นะแล้วก็มีเก็บของด้านบนเล็กๆน้อยๆได้ นะครับรถไม่ได้ใช้ นะนี่ ตัว พื้นผ้ายางนะครับตัวพื้นเดิมเนี่ยปกติแล้วอ่ะรถทั่วไปมันจะเป็นเหมือนแบบกำมะหยี่อะไรเงี้ยเนาะแต่เนี่ยจะเป็นผ้ายางมันเป็นยางกันลื่นมันจะกันลื่นนะและนี่ก็จะวางด้วยแผ่นยางอีกทีหนึ่ง ยังไม่ได้เอาป้ายแท็กออกเลยนะยังติดอยู่เลยทุกจุด นะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่พักเท้าตัวแบตจะซ่อนอยู่ในนี้ นะครับตัวแบตจะซ่อนอยู่ในนี้นะอันนี้คือรถเดิมนะ พลาสติกยังไม่ได้แกะยังห่อหุ้มอยู่พวกนี้เดิมหมดนะครับ ส่วนด้านใน รถไม่ได้ใช้นะ เป็นเบาะผ้าสี่แถว นะครับเพดานสะอาดสะอ้านเลยอันนี้คือเดิมหมดนะอันนี้คือเดิมทุกจุดคือลูกค้าที่แบบว่าอยากจะหารถแบบเอาไปใช้ส่วนตัวอย่างที่บอกไปเนาะหรือจะเอาไปวิ่งทัวร์หรือจะไปแต่ง VIP ต่อนะครับก็คุ้มเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาถ้าเราไปออก ตัวป้ายแดงอ่ะของศูนย์อ่ะมันต้องเป็นในรูปแบบเจ้าของธุรกิจ รูปแบบบริษัท แต่พอมาเป็นรถมือสองอย่างเงี้ยมันจดในนามบุคคลได้ นะใครที่ ต้องการใช้รถตู้นะครับเนี่ยติดต่อเข้ามาได้เลยนะสภาพใหม่มาก นะครับรถไม่ช้ำเลยรายละเอียดดีมากนะครับ นะเนี่ยตรงนี้จะเป็นยางนะจะเป็นยาง นะครับรถไม่ได้ถูกใช้งานมาเลยตรงกลางเนี่ยตรงนี้จะมีช่องทางเดินด้วยนะช่องทางเดิน ถ้ามองไม่ชัดเดี๋ยวผมเปิดด้านท้ายให้ดู นะครับ นะน่าใช้นะ ราคาป้ายแดงเลย 1,369,000 บาท นะครับจัดยอดได้ตามนี้เลยนะนี่ซุ้มล้อหลังตัวโช้คเชิร์กยางเยิงอันนี้เดิม ด้วย body ที่ ใหญ่ขึ้นนะครับตัวสเปคของล้อก็ต้อง รองรับน้ำหนักตัวรถที่มากขึ้นนะมันเลยเป็นล้อขอบ16นะครับส่วนด้านท้ายนะตัวรุ่นนี้นะครับจะเป็นตัวไฟ LED นะไฟเบรกดวง3มีกระจกมองหลังด้านหลังก็กระจก part เดิมหมด นะครับ นะไฟท้ายดวงใหญ่ๆแบบนี้เลย นี่ไฟท้ายดวงใหญ่ๆแบบนี้สภาพสมบูรณ์นะตัวรุ่นนะ commuter นะครับไม่ได้เป็นสติกเกอร์นะ เป็นตัวหนังสือเลย แล้วก็กันชนไม่มีร่องรอยกันชนแล้วก็เว้าหลบท่อให้ด้วยตรงนี้ นะครับ ประตูฝาท้ายรุ่นนี้ใหญ่จริง นะใหญ่จริงเวลาขนาดผมดึงลงยังรู้สึกว่ามันหนักเลย นะมันใหญ่จริง นะอ่ะนี่เลยมิติภายในของตัวรถนะสูงกว้างนะครับมีช่องทางเดินระหว่างกลางหรือว่าใครที่แบบว่าทำธุรกิจที่แบบว่าต้องขนคน ด้วยขนของด้วยนะครับตัวรุ่นนี้มันก็จะตอบโจทย์กว่าตัว hiace หลังคามันเตี้ยใช่ไหมมันอาจจะขนของได้แหละแต่ว่าเวลาเราเดินหรืออะไรเงี้ยตัวหลังคาสูงมันจะได้เปรียบ เนาะเหมือนใครที่แบบ ต้องมี ธุรกิจที่มันต้องเกี่ยวกับการ service service ต้องใช้รถเพราะว่าเคยมีลูกค้ามาเอารถตู้ไปแล้วประกอบธุรกิจเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์เป็นรถวิบากตัวรถวิบากมันก็ใหญ่ เขาเอารถอะเป็นรถ service เขาบอกเดี๋ยวเขาถอดเบาะออกไปทำรถ service นะอันนี้เหมือนกันเลยยิ่งมิติตัวรถที่กว้างขึ้น กว่ารุ่นเดิมนะครับมันทำถอดเบาะแล้วมันทำได้หลายอย่างเลยจะเหลือเก้าอี้แล้วก็ขนของอะไรก็ได้ นะครับเพราะว่าเวลาจังหวะเวลายืนเนี่ย มันสูง อันนี้ผมสูง172นะครับก็โน้มตัวตามปกติเลย นะแต่มันขนของเพราะว่ามิติตัวรถมันกว้างขึ้น นะครับ นี่เลยนะเดิมๆนะครับ พวกหัวน็อตรายละเอียดต่างๆตรงนี้คือรถมันประวัติสูงอยู่แล้วรถมันแค่10กว่าโล 13-14 โล นะครับนี่สวยๆนะรายละเอียดรถไม่มีริ้วรอยนะครับนัดดูรถได้เลยนะครับติดต่อเบอร์ด้านล่างเข้ามานะครับบอกถ้าดูคลิปนี้มาก็ติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะติดต่อผมเดี๋ยวพาดูแลรายละเอียดเรื่องการออกรถการจัดไฟแนนซ์อะไรพวกนี้ นะครับออกได้ทั่วประเทศนะครับทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดนะสำหรับตัวรถตู้ commuter นี้ เดี๋ยวผมจะ สตาร์ทเครื่องดีกว่าเมื่อกี้ผมยังไม่ได้สตาร์ทเครื่อง นี่แป๊บเดียวกินใหม่มาก ดูเลขไมล์นะครับคันนี้มีหน้าจอนะอารมณ์เหมือนรีโวเหมือน Fortuner เลยเลขไมล์14 โล นะตัวรุ่นนี้นะเครื่องยนต์ยูโร 5 นะครับจะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะอย่างที่ผมบอกไป นะอันนี้เป็น multifunction พลาสติกยังห่อหุ้มอยู่เลย นะรายละเอียดเดิมๆนะครับเนี่ยพวกนี้รายละเอียดเดิมหมดอันนี้ผมไม่ต้องดึงนะเพราะรถใหม่จริง นะครับรถใหม่อยู่แล้ว แผ่นผ้ายางตัวพลาสติกกันรอยต่างๆนะครับกระจกนะครับปรับไฟฟ้านะนี่เปิดปิด ออโต้บานคู่เลย นะ เนี่ยกระจกเนี่ยออโต้บานคู่ เห็นไหม ทั้งสองบานเลย กระจกพับเป็นปรับไฟฟ้านะครับระบบ central lock มี นะครับประมาณนี้นะครับ น่าใช้ ใครที่หาอยู่นะครับต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมรีบติดต่อเข้ามานะครับผมนะเนี่ยกุญแจเนี่ยยังติดของศูนย์มาอยู่เลย นะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะเบอร์ด้านล่างนะครับติดต่อผมโอ๊ตเพชรยนต์นะหรือจะนัดเข้ามาดูรถหน้าร้านก็ได้นะครับเสรีไทย68แยก1มีนบุรีกรุงเทพนะครับเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะ9โมงถึง6โมงเย็นนะครับสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดตัวรถเข้ามาได้เลยนะครับผมก็ก่อนจากการนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาด การอัปเดตข่าวสารข้อมูลของทางช่องเพชรยนต์สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ